YimYamFamily
โอ้โหขนมอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอะเป็นดินแดนขนมหวานเลยเนี่ยน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอะ โอ้ยหิวมากเลยเนี่ย กินอันนี้ก่อนดีกว่ามันกำลังสีสันสวยสดใส หอมน่ากินมาก อะไรเนี่ย ทำไมขนมหวานกลายเป็นกล่องอะไรเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นขนมหวานวิเศษโอ้ อย่างนี้ก็สนุกแล้วสิเฮ้ยชิ้นต่อไปฉันจะกินโดนัทบ้าง ว้าวจะเป็นอะไรนะ ว้าว โอ้ย วิเศษมากๆเลยอ่ะ ชิ้นต่อไปขอคัพเค้กคัพเค้กนี่สวยมากเลยอ่ะต้องเป็นของวิเศษแน่ๆเลยอ่ะ ว้าว ทำไมขนมกลายเป็นของไปหมดเลยเนี่ย ว้ยต้องเรียกหนูยิ้มหนูแย้มมาช่วยแกะแล้วแหละหนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มมาหาแม่ปุ๋ยหน่อยแล้วมันสุดยอดมากๆเลย
อะไรคะแม่ปุ๋ย
เมื่อกี้แม่ปุ๋ยอะกัดขนมที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยแล้วมันก็กลายมาเป็นเครื่องสำอาง Godmami แบบนี้เลยอะ
ว้าว
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแรกดีกว่าไหมคะ นี่เลยชื่อว่าเซ็ต
ค่ะ
My Imagination Box นะคะ มีเซอร์ไพรส์หนักมากนะ เปิดเลย หนูยิ้มหนูแย้ม ตกใจใช่ไหมล่ะว่าเสียงแม่ปุ๋ยมาจากไหนเสียงแม่ปุ๋ยมาจากในกล่องนี้นั่นเองจ้า
เงียบๆจนจบ
ขอต้อนรับสู่ดินแดนขนมหวานขอให้หนูๆทั้งสองสนุกกับการแต่งหน้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นไงล่ะ เป็นกล่องเครื่องสำอางอัดเสียงได้นะ
อ๋ออัดเสียงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เด็กๆสามารถอัดเสียงตัวเองได้ตลอดตลอดเลยนะ
อืม
หนูยิ้มหนูแย้มอยากทำไหม
อัดได้เรื่อยๆโอ้โห
หนูยิ้มแย้มอยากทำไหมมาแม่ปุ๋ยจะสอนวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเรากดปุ่มนี้ ถ้ามีเสียงปิ๊บเราก็พูดอัดเสียงเลยแล้วก็ปล่อยมือแม่ปุ๋ยฟังนะ สวัสดีจ้า หนูยิ้มหนูแย้ม ชอบของขวัญที่แม่ปุ๋ยซื้อมาให้หรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวดูนะ1 2 3 สวัสดีจ้า หนูยิ้มหนูแย้มชอบของขวัญที่แม่ปุ๋ยซื้อมาให้หรือเปล่านะจ๊ะ
เฮ้ยน่ารักเนาะ
เดี๋ยวให้หนูยิ้มอัดปากนิดหนึ่งอัดเลยนะ
อันนี้ของหนูยิ้มนะ
ใช่หรือเปล่านะใช่ของหนูยิ้มหรือเปล่าลองเปิดดูเงียบๆนะ
อันนี้ของหนูยิ้มนะ อันนี้ของหนูแย้มค่ะ อันนี้ของหนูแย้มค่ะ
ว้า
เป็นไง
ว
ล่ะว้าวเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับเซตนี้นะ
ยิ้มตกใจหมดเลย
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างโอ้นี่ล่ะค่ะนี่เป็นลิปกลอสนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะจ๊ะ ชึบขึ้นมาเลยจ้าเด
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ว้า ว Godmami My First Lip Gloss นะ
ลองเปิดดูได้ไหม
เปิดเลยค่ะ
คะช่วยให้บำรุงริมฝีปากของเราแวววาว
บีบดูสิบีบโชว์ให้พ่อบอมเห็นดูสิ
นี่ตรงนี้โอ้โห
บีบทามือ
โหสีสวยสดใสมาก
สีสวย
โอ้โหฉ่ำมากดูสิ
หนูอยากจะแกะอันนี้ค่ะ
ลิปบาล์มนั่นเอง จุ๊บโอ้โห
มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ
ใช่ค่ะโอ้น่ารักมากเลยเนาะต่อไปค่ะหนูยิ้ม
อันนี้
ว้าวตรงนี้นะคะเป็นลิปสติกเลย ว้าวสวยมาก
สวยไหมคะ
สีสวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสีสวยมากหนูแย้มค่ะต่อไปค่ะ ว้าวตรงนี้คือ blush on มาแกะกัน ว้าว นี่น่ารักมากเลยค่ะ
เออน่ารักเนาะ
ปัดตรงที่หลังมือ นะปัดแก้มค่ะที่ปัดแก้ม ว้า
อ๋อ
วหนูยิ้มค่ะต่อไปค่ะ
ยิ้มจะเอากล่องใหญ่
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่คืออะไรอ่ะ
กล่องใหญ่ตัวนี้นะคะคือแป้งอัดแข็งนะคะแป้งพับนั่นเองค่ะ โอ้เป็นแป้งฝุ่นที่ทำมาจากข้าวเมล็ดข้าว
อ๋อนี่คือใช้กับเด็กได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะปลอดสาร
อุ้ย ดูดีอ่ะ
ปลอดภัย
เฮ้ย นี
ตับที่มือ
่ ว้าว
ว้าว
เฮ้ย เอาหน่อยแย้ม
ต่อไป ตรงนี้นะคะคือ My First Eye Shadow Palette นะคะ
อ่า ว้า
ว้า
ว
ว โอ้มีหลายสีเลย
ข้างๆกัน
นี
เฮ้ย่
ว้าว
เอาอันนี้ค่ะ
อ๋อเป็นคริสตัลนี่นะ
ว้าวเป็นคริสตัล
โอ้ ว้า
โอ้โหสวยเนอะ
วลอง test ดูสิคะแม่ปุ๋ยจับให้มา
อ่ะ
ใช้มือเลยปาดหลังมือเลยจึ๊บจึ๊บขึ้นไปแล้วก็ปืด โอ
เฮ้ย้
ยอีกสีหนึ่งสีหนึ่ง
สุดยอด
ว้าว
สวยมาก
สวยมาก โอ้เซตนี้เขามีบาล์มล้างเครื่องสำอางมาให้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเวลาหนูยิ้มหนูแย้มแต่งหน้าแม่ปุ๋ยให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้บาล์มล้างเครื่องสำอางของ Godmami ตลอดตลอดเพราะว่าล้างเครื่องสำอางได้ออกหมดจด ถูเยอะๆค่ะจึ๊บจึ๊บ จะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหรือว่าใช้น้ำเปล่าล้างก็ได้นะคะออกหมดเลยหนูแย้มไปล้างน้ำนะ
อ่า
เซตนี้นะคะเป็นเซต Twin Kiss Cosmetic Box นะคะมีเซต B เซต A
โอ
โอ้
้
ยเขามีนี่มาด้วยอ่ น่ารักเป็นการ
โอ
โอ้นี่เป็นแฟน้ตาซี หนูยิ้มได้แฟนตาซีนะคะเซต A
เออแฟนตาซีอ่ะ
นับ นี่ไง ว้าว
สลับกัน
อ๋อจะสลับกันเหรอ
สลับกันโอเค
เออเขาอยากได้สลับกัน
อ๋อ เซตนี้นะคะจะมีแป้งอัดแข็งมาให้นะคะแล้วก็ลิปกลอสแล้วก็อายแชโดว์นะคะแล้วก็ blush on แล้วก็ glitter แต่งหน้าด้วยนะคะที่สำคัญมีชุดแปรงแต่งหน้าเกรดพรีเมียมด้วยนะดูข้างล่างเลยข้างล่าง
เซต
นะ
เออเขามีข้างล่างเรียบร้อยโอ้โห
นี่ไง
เจ๋ง
เห็นเล็กๆแบบนี้ได้ครบเลยนะคะ
เออ
เซตนี้นะคะเป็นเซต Godmami My Mini Blush Set นะคะเป็นเซตแปรงแต่งหน้า ครบเซตเลย
อุ้ย ยอด
คือเป็นแปรงแต่งหน้าสำหรับเด็กเลยนะคะนี่คือแปรงปัดแก้มนะคะ
ยิ้มขอแกะนะ ฟูฟูเลย
อ๋อ
ปัดแก้มปัดแก้มดู
นี่
ต่อไปค่ะ
อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้
ตรงนี้ล่ะคะเดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้ค่ะคือแปรงขนคิ้ว
อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
แล้วก็เอาไว้
คิ้ว
กรีดอายไลเนอร์
โอ้ โอ้
จะแกะทั้งหมดออก
โอเคเดี๋ยวเรานะคะขอเตรียมเซตแต่งหน้าของเราแบบเต็ม
ยศ
<laughs>
ก่อนนะ
อ๋อ
เต็มยศ
คะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะโอ้ตรงนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์นะคะสามารถเอามาตกแต่งนี่เขียนชื่อได้ด้วยนะคะ
นี่คือ โอเค
เด็กๆพร้อมหรือยังคะหนูยิ้มหนูแย้ม
พร้อมแล้วค่ะ
แต่งหน้าได้เลยจ้า โอ้โห จุ๊บจุ๊บ แล้วก็นี่กระจุกอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ใช่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วอย่างจุ๊บ
เก็บเบาๆอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
อืมแล้วเด็กๆจะแพ้ไหมครับแม่ปุ๋ย
ไม่แพ้ค่ะเพราะว่า Godmami อะค่ะ <coughs> เขายืนพื้นเลยเรื่องมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะที่แบบมาจากธรรมชาติรับรองว่าเด็กๆไม่แพ้แน่นอนถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ไงต่อ นี่ทำอะไรต่อ
นี
ปัด่แก้มแล้วเหรอ
เออสีน่ารักอะเนาะ
ว้าว เครื่องสำอาง Godmami ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติแบบออร์แกนิกในโรงงานที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน European GMP ปลอดภัยแน่นอนผ่านการทดสอบการระคายเคือง Patch Test โดย DRC Japanese Standard ใช้สีชนิด Food Grade นำเข้าจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฝรั่งเศสปราศจากสารเคมีที่คุณแม่ๆทั้งหลายกังวลแน่นอนค่ะ ว้าวเป็นไง วันนี้ลุคของหนูยิ้มแล้วก็หนูแย้มนะคะแตกต่างกันแต่ก็สวยกันทั้งคู่สีสันสวยสดใสจี๊ดมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เครื่องสำอางพรีเมียมเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็หาซื้อได้ที่ LINE Shopping ของ Godmami ได้เลยนะคะ แต่งเสร็จแล้วยังเนี่ยแต่งเสร็จแล้วยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวเราไปแต่งหน้ากันต่อนะคะแม่ปุ๋ยยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอะ
ยิ้มแต่งให้
ได้เลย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 งั้นเดี๋ยว
ยิ้มแต่งให้ ครึ่งหน้าเป็น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
everyday look อีกครึ่งหน้าเป็นแฟนตาซี
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย